สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Tee Review อีกครั้งนะครับ วันนี้ Tee Review ก็จะมาเล่าเรื่องรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่นแรก ก้นตอกชื่อปู่เอี่ยม รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยม ปฐมนามวัดสะพานสูงจังหวัดนนทบุรีรุ่นแรก ก้นตอกชื่อปู่เอี่ยมจัดสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2499 และมาแจกในปีพ.ศ. 2500 ซึ่งรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรกนี้จัดสร้างโดยหลวงพ่อทองสุข อินทสาโร ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสะพานสูงในขณะนั้น สำหรับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกนั้น จัดสร้างพร้อมกับเหรียญเสมาบ้องเอี่ยม ซึ่งถือว่าเป็นการสร้างพระเครื่องครั้งแรกของวัดสะพานสูง รูปหล่อโบราณหลวงปู่เอี่ยมรุ่นแรก เป็นการสร้างด้วยวิธีโบราณแบบดั้งเดิม คือ ปั้นหุ่นเทียนต่อสายชนวน แล้วหุ้มตัวแบบด้วยน้ำผสมขี้วัว และดินกรอกละเอียดรอแห้ง แล้วจึงหุ้มด้วยดินไทย จากนั้นจะเผาด้วยไฟเพื่อให้หุ่นเทียนละลายออกมา กลายตัวแบบหล่อเรียงรายไว้รอผสมมวลสาร พิธีนี้ยิ่งใหญ่มาก เพราะถือเป็นพระรุ่นแรกของวัดเลยก็ว่าได้ มวลสารก็มีชนวนเก่าจากวัดต่างๆ ที่หลวงพ่อทองสุขเก็บไว้ ชาวบ้านก็จะเขียนแผ่นเงินแผ่นทอง หรือบางครั้งก็จะถอดแหวนหรือสร้อยใส่ลงไปเลย และที่สำคัญที่สุดได้มีการนำตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมใส่ลงไปด้วยกันถึง3ดอก เมื่อหลอมมวลสารได้ที่แล้วก็เทลงในแบบดินที่ไม่มีหุ่นเทียนแล้ว รอให้เย็นก็จะทุบเอาดินหุ้มออก ตัดช่อชนวนแล้วนำมาให้ช่างตะไบตกแต่งทีละองค์ อุดกริ่งต่อโค้ดที่ก้นพระ แล้วจึงนำไมลงดำแบบโบราณ สังเกตดูจะเห็นวรรณะของแต่ละองค์แตกต่างกัน ทั้งสีผิวรูปทรงของฐาน และใบหน้าของหลวงปู่ จึงนำมาแยกเป็นความนิยมที่เรียกว่า ฐานสูงหูซาวเบ้าจนถึงปัจจุบัน จริงๆแล้วนั้นมีประมาณ5หน้า หลวงปู่ เพราะหุ่นที่ปั้นนั้นมีหลายองค์ ครับ และอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่า ที่ Tee Review นำมาเล่า เกี่ยวกับรูปหล่อโบราณรุ่นแรกของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง ให้เพื่อนๆได้ฟังวันนี้ สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกัน อีกครั้งกับ Tee Review สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ